สวัสดีครับ ผมหวานชาวไร่นะครับผม วันนี้ จะพามาดูต้นไม้นะครับ กำลัง เป็นที่นิยมกันนะครับ พวกต้นไม้ด่างๆนะครับกล้วยด่างบอนด่าง อะไรประมาณด่างๆนะครับ มาให้มาเลี้ยงบอนกันครับบอนสี อ้อยี่ห้ออะไรนะ
ฮกหลง
อันนี้คือฮกหลงนะครับฮกหลง ราคาก็ไม่แพงนะครับ ประมาณสัก150-200นะครับ เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปลงทุนมากนะครับ เลี้ยงไปแยก หน่อไปครับ ขยายไปเรื่อยๆนะครับ
เลี้ยงเพื่อความสวยงาม
เพื่อประดับบ้านด้วย ได้ทำกิจกรรมวันหยุดด้วยนะครับ มีความสุขครับ มีความสุข ยิ่งช่วง มีโรคมีภัยนะครับ เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยครับ ทำใจให้โล่งๆ ดูต้นไม้นะ ทำให้ร่างกายสดชื่นนะครับ เขาเรียกว่าลดความเครียด ลดความเครียด หลังจากเลิกงานนะครับ วันนี้ก็พามาดูบอนนะครับ บอนสี อันนี้ก็เพิ่งจะหัดเลี้ยงครับหัดเลี้ยงครับ มือใหม่ครับ มือใหม่ มือสมัครเล่น เขาสั่งทางเน็ตทางอะไรนะครับ ประมาณนี้ครับฮกหลงนะครับ อย่าไปซื้อของแพง ผมบอกไว้ก่อนนะครับ การเกษตรอย่าไปลงทุนเยอะ ลงทุนน้อยๆ เห็นคนอื่นได้ เห็นคนอื่นรวย เราอย่าไปซื้อของแพงมาทำ ปรับปรุงของเราไปเรื่อยๆนะครับ จำคำนี้ไว้ เกษตรส่วนมาก ทำให้คนรวยยากนะ ประเทศไทย ผมสังเกตดู แต่ถ้าเราชอบทำไปเลยครับ ทำแล้วชอบ มีทำแล้วทำให้จิตใจสบาย ทำไปเลยครับ ผมสนับสนุนครับ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยทำให้คนแบบ อารมณ์ดีได้ครับ อารมณ์ดีได้ มีอากาศ แล้วก็อากาศบริสุทธิ์ครับสำหรับต้นไม้ ไม่ว่าต้นไม้อะไรก็ได้ ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้เล็ก มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละครับ นะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ